บทว่า อุปวัตเน ได้แก่ ในสาลวันทรงโค้งด้านทิศตะวันออก บทว่า อันตเร ยมกะสาลานัง แปลว่า ระหว่างต้นสาละคู่ คาถาว่า สิงคิวันนังเป็นต้น ท่านวางไว้ครั้งสังคายนา พึงทราบวินิจฉัยในคาถาว่า นหาตวา จะ ปิตวาจะ เป็นต้นดังต่อไปนี้ ได้ยินว่า ในกาลนั้น เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าลงสงสนาน เต่าปลาภายในแม่น้ำและแนวป่าริมฝั่งทั้งสองข้างทั้งหมด ก็มีสีเป็นทองทั้งนั้น บทว่า อัมพวนัง ได้แก่สวนมะม่วงริมฝั่งแม่น้ำนั่นแหละ บทว่า อายัสมันตัง จุนทกัง ความว่า ได้ยินว่าในขณะนั้น พระอานนทเถระ บิดผ้าสงน้ำเหลือไว้ พระจุนทเถระก็อยู่ในที่ใกล้ พระผู้มีพระภาคตรัสเรียกพระจุนทะมาแล้ว แม้คาถานี้ว่า คันตวานะพุทโธ นัตถิทังกกุตัง ท่านวางไว้ในคราวสังคีตินั่นเอง บรรดาบทเหล่านั้น บทว่า ปวัตตาภควา อิทะธัมเม ความว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงประกาศพระธรรมในศาสนานี้ อธิบายว่า ทรงประกาศธรรม 84,000 พระธรรมขันธ์ บทว่าปมุขเข นิสีธิ ได้แก่นั่งตรงพระพักตร์พระศาสดา ก็ด้วยคำเพียงเท่านี้ พระเถระมาถึงแล้ว ครั้งนั้นแล พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสกับท่านพระอานนท์ผู้มาถึงแล้วอย่างนี้ บทว่า เต อลาภา ได้แก่ลาภ กล่าวคืออานิสงส์ทานเป็นลาภของคนอื่น ไม่ใช่ลาภของเธอ บทว่า ทุลลัทธัง ได้แก่ การได้อัตภาพเป็นมนุษย์ แม้ด้วยบุญวิเศษ ก็จัดว่าหาได้ยาก บทว่า ยัสเต เท่ากับ ยัสสะตวะ ท่านใด นอกจากข้าวสารหรือสิ่งเศร้าหมองอย่างยิ่ง ใครจะรู้ได้ พระตถาคตเสวยบิณฑบาตครั้งหลังแม้เช่นไร แล้วเสด็จปรินิพพาน ทานอย่างใดอย่างหนึ่ง จักเป็นอันเธอให้แน่แท้ บทว่า ลาภา ได้แก่ลาภ คืออานิสงส์ในการให้ทานที่มีในปัจจุบัน หรือเป็นไปในสัมปรายภพ บทว่า สุลัทธัง ได้แก่การได้อัตภาพเป็นมนุษย์ เป็นอันเธอได้มาดีแล้ว บทว่า สมะสมพลา แปลว่า มีผลเท่าๆกัน โดยอาการทั้งปวง ถามว่า พระตถาคตสรรเสริญบิณฑบาตใด ที่นางสุชาดาถวายแล้วตรัสรู้ บิณฑบาตนั้น พระองค์เสวยในเวลาที่ยังมีราคะ โทสะ และโมหะ แต่บิณฑบาตนี้ที่นายจุนทะถวายแล้ว พระองค์เสวยในเวลาที่ปราศจากราคะ โทสะ โมหะมิใช่หรือ แต่ไฉนบิณฑบาตทั้งสองนี้จึงมีผลเท่าๆกัน แก้ว่า เพราะเสมอกันโดยการปรินิพพาน เสมอกันโดยการเข้าสมาบัติ และเสมอกันโดยการระลึกถึง จริงอยู่ พระผู้มีพระภาคเจ้าเสวยบิณฑบาตที่นางสุชาดาถวายแล้ว เสด็จปรินิพพานโดยอุปาทิเสสนิพพานธาตุ และเสวยบิณฑบาตที่นายจุนทะถวายแล้ว เสด็จปรินิพพานโดยอนุปาทิเสสนิพพานธาตุ รวมความว่ามีผลเสมอกันโดยการปรินิพพาน ก็ในวันที่พระองค์ตรัสรู้ พระองค์ทรงเข้าสมาบัตินับได้2,400,000 โกฏ แม้ในวันเสด็จปรินิพพาน พระองค์ก็ทรงเข้าสมาบัติเหล่านั้นทั้งหมด รวมความว่ามีผลเสมอกันโดยเสมอกันด้วยสมาบัติ ในกาลต่อมา นางสุชาดาได้ทราบว่า เล่ากันมาว่า ผู้ที่เราเห็นนั้นไม่ใช่รุกขเทวดา เป็นพระโพธิสัตว์ ได้ยินว่า พระโพธิสัตว์นั้นฉันบิณฑบาตนั้นแล้ว ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ พระองค์ดำรงอยู่ได้ด้วยบิณฑบาตนั้น7 สัปดาห์ เมื่อนางได้ฟังดังนั้น ก็ระลึกได้ว่า เป็นลาภของเราหนอ จึงเกิดปิติโสมนัสอย่างแรง ครั้นต่อมา นายจุนทะได้สดับว่า ได้ยินว่า บิณฑบาตครั้งสุดท้ายที่เราถวาย เราได้ยอดธรรมแล้ว ได้ยินว่า พระศาสดาเสวยบิณฑบาตของเรา เสด็จปรินิพพานด้วยอนุปาทิเสสนิพพานธาตุ หวนระลึกได้ว่า เป็นลาภของเราหนอ จึงเกิดโสมนัสอย่างแรง พึงทราบว่ามีผลเสมอกัน แม้โดยการเสมอกันแห่งการระลึกถึงอย่างนี้ ด้วยประการฉะนี้ บทว่า ยัสสังวัตตนิกัง ได้แก่ ไปเพื่อบริวาร บทว่า อธิปเตยสังวัตตนิกัง ได้แก่ เป็นไปเพื่อความเป็นใหญ่ บทว่า สันมัตโต ได้แก่ ผู้มีความสำรวมด้วยความสำรวมในศีล อธิบายว่า ตั้งอยู่ในสังวร บทว่าเวรัง นะจิยติ ได้แก่ ไม่ก่อเวรห้า บทว่า กุสโลจะชหาติ ปารปกัง ความว่า ก็บุคคลผู้ฉลาด ผู้สมบูรณ์ด้วยปัญญา ย่อมละบาปอกุศลอันลามก โดยไม่เหลือด้วยอริยมรรค บทว่า ราคะโทสะโมหะกุขยา นิพุตโต ความว่า ผู้ฉลาดนั้น ละอกุศลอันลามกนี้แล้ว นิพพานด้วยกิเลสนิพพาน เพราะสิ้นกิเลสมีราคะเป็นต้น ดังนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้า เมื่อทรงพิจารณาเห็นทักษิณาของนายจุนทะ และทักขิไณยสมบัติของพระองค์ จึงทรงเปล่งพระอุทานด้วยประการฉนี้ จบกถาพรรณนาจตุตถภาณวารในคำว่า มหตา ภิกขุสังเคนะ สัตถี นี้ จำนวนของภิกษุทั้งหลายกำหนดแน่ไม่ได้ พอได้ทราบว่า จำเดิมแต่พระองค์ทรงข่มเวทนาที่เวลุวคาม ไม่นานนัก พระผู้มีพระภาคเจ้าก็จักปรินิพพาน บรรดาภิกษุที่มาแต่ที่นั้นๆ ไม่มีแม้แต่ภิกษุรูปเดียวที่ชื่อว่าหลีกไป เพราะฉะนั้น พระสงฆ์จึงมีจำนวนนับไม่ได้ บทว่า อุปวัตนัง มัลลานัง สาลวนัง ความว่า พระผู้มีพระภาคเจ้า เสด็จจากฝั่งข้างโน้นแห่งแม่น้ำหิรัญยวดี สู่สาลวะโนทยาน เหมือนออกจากฝั่งแม่น้ำกลัมพนที ไปยังถูปาราม ไปทางประตูวัดของพระราชมารดา สาลวันนั้นตั้งอยู่ที่กรุงกุสินารา เหมือนถูปารามของกรุงอนุราธปุระ ทางเข้าพระนครโดยทางประตูทักษิณ แต่ถูปาราม บ่ายหน้าไปทางทิศตะวันออก แล้วเลี้ยวไปทางทิศอุดร ฉันใด สาลวันจากพระราชอุทยาน บ่ายหน้าไปทางทิศตะวันออก แล้วเลี้ยวไปทางทิศอุดร ฉันนั้น เพราะฉะนั้น สาลวันนั้น ท่านจึงเรียกว่า อุปวัตนะทางโค้ง บทว่า อันตเร ยมกะสาลานัง อุตรสีสกัง ความว่า ได้ยินว่า ต้นสาละแถวหนึ่งอยู่ทางหัวพระแท่น แถวหนึ่งอยู่ทางท้ายพระแท่น ในแถวต้นสาละนั้น ต้นสาละรุ่นต้นหนึ่งอยู่ใกล้ทางส่วนพระเศียร ต้นหนึ่งอยู่ใกล้พระบาท อีกอย่างหนึ่ง ท่านกล่าวว่า ต้นสาละที่ยืนต้นประชิดกันและกัน ด้วยรากลำต้น คาคบและใบ ชื่อว่า ยมกะสาละ ด้วยบทว่า มันจกัง ปันเปหิ ท่านกล่าวว่า ได้ยินว่า พระแท่นบรรทมในพระราชอุทยานนั้นมีอยู่ ทรงหมายถึงพระแท่นนั้น ทรงรับสั่งให้ปู แม้พระเถระก็จัดพระแท่นนั้นถวาย บทว่า กิลันโตสมิ อานันทะ นิปปัชชิสามิ ความว่า ความจริงในคำนี้ว่า ตระกูลช้างชื่อโคจรี กลาปะ คังเคยยะ ปิงคละ ปัปพเตยกะ เหมวตะ ตัพพะ มันทากินี อุโบสถ ฉัตทันตะ เป็นที่ครบ10เหล่านี้ เป็นยอดของช้างทั้งหลาย กำลังอันใดของพระตถาคต เป็นกำลังเท่ากับกำลังของช้างปกติพันโกฏ โดยนัยยะเพิ่มด้วยคูณ10อย่างนี้ คือกำลังของช้างปกติ ที่เรียกว่า โคจรี10เชือก เท่ากับกำลังของช้างตระกูลกลาปะ1เชือกเป็นต้น กำลังนั้นทั้งหมด ก็หมดสิ้นไป เหมือนน้ำที่ใส่ลงในหม้อกรองน้ำ ตั้งแต่เวลาที่เสวยบิณฑบาตของนายจุนทะ ตั้งแต่นครปาวาถึงนครกุสินารา ระยะทาง3 คาวุต ในระหว่างนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้า ต้องประทับนั่งพักถึง25แห่ง เสด็จมาด้วยอุตสาหะใหญ่ เสด็จเข้าสาลวันในเวลาเย็นพระอาทิตย์ตก พระโรคก็มาลบล้างความไม่มีโรคเสียสิ้นด้วยประการฉะนี้ เหมือนอย่างทรงแสดงความข้อนี้ เมื่อตรัสพระวาจาให้เกิดความสังเวชแก่สัตว์โลกทั้งปวง จึงตรัสว่า กิลันโตสมิ อานันทะ นิปปัชชิสามิ อานนท์ตถาคตลำบากนัก จักนอนละดังนี้ ก็ถามว่า ก็เพราะเหตุไร พระผู้มีพระภาคเจ้า จึงเสด็จมาในที่นี้ด้วยอุตสาหะใหญ่ ไม่อาจปรินิพพานในที่อื่นหรือ ตอบว่า ไม่อาจไปปรินิพพานในที่อื่นที่หาไม่ได้ แต่เสด็จมาในที่นี้ ด้วยเหตุ3ประการ จริงอยู่ พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงทราบความข้อนี้ว่า เมื่อเราตถาคต ปรินิพพานเสียในที่อื่น อัตถุปปัตติ เหตุเกิดเรื่องของมหา สุทัศนสูตรจักไม่มี แต่เมื่อปรินิพพานในนครกุสินารา ตลอดจนแสดงสมบัติที่ตถาคตพึงเสวยในเทวโลก ซึ่งเสวยแล้วในมนุษยโลก ประดับด้วยภาณวาร2ภาณวาร ชนเป็นอันมาก ฟังธรรมของตถาคตแล้ว จักสำคัญกุศลว่าควรกระทำ อนึ่ง ทรงเห็นความข้อที่อื่นอีกว่า เมื่อตถาคตปรินิพพานเสียในที่อื่น สุภัททะจักไม่ได้เข้าเฝ้า ด้วยสุภัททะนั้น เป็นเวไนยะของพระพุทธเจ้า ไม่ใช่เป็นเวไนยะของพระสาวก สาวกทั้งหลายไม่อาจแนะนำสุภัททะนั้นได้ แต่ตถาคตปรินิพพานเสียที่นครกุสินารา สุภัททะนั้น ก็จักเข้าเฝ้าถามปัญหาได้ และที่สุดการตอบปัญหา เขาก็จักตั้งอยู่ในสรณะ ได้บรรพชาอุปสมบทในสำนักเรา รับกรรมฐานแล้ว จักบรรลุพระอรหันต์ เป็นปัจฉิมสาวก ต่อเมื่อเรายังมีชีวิตอยู่ ทรงเห็นความอีกข้อหนึ่งว่า เมื่อเราตถาคต ปรินิพพานเสียในที่อื่น จะเกิดทะเลาะวิวาทกันยกใหญ่ ในเวลาแจกพระธาตุ แม่น้ำก็จะหลั่งไหลเป็นสายเลือด แต่เมื่อเราตถาคต ปรินิพพานเสียที่นครกุสินารา โทนพราหมณ์ จักระงับการวิวาทนั้นแล้วแจกพระธาตุทั้งหลาย พึงทราบว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จมาในที่นี้ด้วยพระอุตสาหะใหญ่อย่างนี้ ก็ด้วยเหตุสามประการนี้ ในคำว่า สีหเสยยัง มีเสยยาการนอนสี่คือ กามโภคิเสยยา เปตเสยยา สีหเสยยา ตถาคตเสยยา ในเสยยาทั้งสี่นั้น เสยยาที่ตรัสไว้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สัตว์ผู้บริโภคกาม โดยมากนอนตะแคงซ้าย นี้ชื่อว่า กามโภคิเสยยา ด้วยว่าสัตว์ผู้บริโภคกาม ชื่อว่านอนตะแคงขวาโดยมากไม่มี เสยยาที่ตรัสไว้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย โดยมาก พวกเปรตนอนหงาย นี้ชื่อว่า เปตเสยยา ด้วยว่า เพราะมีเนื้อและเลือดน้อย พวกเปรตถูกร่างกระดูกรั้งไว้ ไม่อาจนอนตะแคงข้างเดียวได้ จึงนอนหงายอย่างเดียว เสยยาที่ตรัสไว้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ราชสีห์ ราชาแห่งมฤค นอนตะแคงขวา ละถึง มีใจยินดี นี้ชื่อว่า สีหเสยยา ด้วยว่าเพราะเป็นสัตว์มีอำนาจมาก สีหะ ราชาแห่งมฤค นอนวางเท้าสองเท้าหน้าไว้ที่หนึ่ง วางสองเท้าหลังไว้ที่หนึ่ง สอดหางไว้ที่โคนขา กำหนดที่วางเท้าหน้า หลัง และหางไว้ วางศีรษะไว้เหนือสองเท้าหน้า แม้นอนกลางวัน เมื่อตื่นก็ไม่สะดุ้งตื่น แต่ชะเง้อศีรษะ สำรวจที่วางเท้าหน้าเป็นต้น ถ้าวางผิดที่หน่อยหนึ่ง ก็เสียใจว่า นี่ไม่เหมาะแก่ชาติและความกล้ากล้าของเจ้า ก็นอนเสียในที่นั้นนั่นแหละ ไม่ออกล่าเหยื่อ แต่เมื่อวางไม่ผิดที่ ก็จะดีใจว่า นี่เหมาะแก่ชาติและความกล้ากล้าของเจ้า แล้วลุกขึ้นสะบัดแบบราชสีห์ สลัดสร้อยคอ แผดสีหนาท3 ครั้ง แล้วออกล่าเหยื่อ ส่วนไสยาในฌานที่สี่ ท่านเรียกว่า ตถาคตไสยา ในไสยาเหล่านั้นในที่นี้ มาแต่สีหเสยยา ด้วยว่า สีหไสยานี้เป็นยอดไสยา เพราะเป็นอิริยาบถมากด้วยอำนาจ บทว่า ปาเทนะปาทัง ได้แก่เอาเท้าซ้ายทับเท้าขวา บทว่า อัจจทายะ ได้แก่เหลื่อมกัน คือวางเลยกันไปเล็กน้อย เมื่อเอาข้อเท้าทับข้อเท้า หรือเอาเข่าทับเข่า จะเกิดเวทนาขึ้นเนืองนิด จิตจะไม่มีอารมณ์เป็นหนึ่ง การนอนไม่สบาย แต่เมื่อวางเหลื่อมกัน โดยไม่ให้ทับกัน เวทนาจะไม่เกิด จิตมีอารมณ์เป็นหนึ่ง การนอนจะสบาย เพราะฉะนั้นจึงนอนอย่างนี้ แต่ในที่นี้ พระทรงเข้าถึงอนุฏฐานไสยา ท่านจึงไม่กล่าวว่า ทรงมนสิการถึงอุฏฐานสัญญา ก็ในที่นี้ พึงทราบอนุฏฐาน การไม่ลุกขึ้นด้วยอำนาจพระวรกาย แต่พระผู้มีพระภาคเจ้า มิได้ทรงมีโอกาสแห่งภวังคจิต ม้อยหลับตลอดราตรีนั้นเลย จริงอยู่ ในปฐมยาม ได้มีการแสดงธรรมโปรดเหล่าเจ้ามัลละ ในมัชฌิมยาม โปรดสุภัททะ ในปัจฉิมยาม ทรงโอวาทภิกษุสงฆ์ ในเวลาใกล้รุ่ง เสด็จปรินิพพาน